สวัสดีครับวันนี้นะครับ พบกับ Shop888mall อีกครั้งนะครับ ซึ่งสินค้าที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้นะครับ ก็คือที่วางของด้านหลังรถจักรยานนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้สำหรับติดตั้งนะครับรถจักรยานเพื่อในการวางของนะครับ หรือจะเป็นวางของหรือว่าเป็นสำหรับที่นั่งก็ได้นะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ทนทาน สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับปรับนะครับ สำหรับสามารถหมุนได้ง่ายนะครับ เพื่อที่ในการยึดกับเบาะรถจักรยานนะครับ มีความสวยงามทันสมัยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ซึ่งน้ำหนักของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 0.73 กิโลกรัมนะครับ มีขนาด 13 คูณ 48 คูณ 10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเมื่อมีรถสาดไฟเข้ามานะครับ ก็จะเห็นไฟสะท้อนกลับไปนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นที่สำหรับยึดนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับจำนวน 4 แผ่นด้วยกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเชือกนะครับ เชือกยางสำหรับสามารถปรับระดับได้นะครับ ซึ่งสินค้าก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมนะครับ หากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ www.shop888mall นะครับ หรือว่าที่อยู่รายด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ